และขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่เองค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเหตุจากที่โกดังเก็บประทัดและดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่ของตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับมีการระดมทุกส่วนนะคะในการที่จะช่วยเหลือค่ะ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมกับคณะนะคะลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะไปที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกนะคะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะตรวจสอบความเสียหายหารือถึงแนวทางในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งมีการสั่งการหน่วยทหารในพื้นที่นะคะให้นำเครื่องมือยานพาหนะและอุปกรณ์ยังชีพต่างๆเร่งดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีโดยทางกองพลทหารราบที่สิบห้ากรมทหารราบที่หนึ่งห้าหนึ่งนะคะพร้อมกับหน่วยทหารพรานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่ห้า สี่หกและสี่แปดกำลังพลเตรียมสถานที่สำหรับรองรับผู้ประสบภัยณศูนย์กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะเป็นศูนย์ในการพักพิงค่ะพร้อมกับชุดเครื่องนอนจำนวนหนึ่งร้อยชุดเพื่อเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบภัยรวมทั้งจัดรถนะคะเป็นรถครัวสนามแล้วก็อาหารกล่องไปให้บริการให้กับผู้ประสบภัยเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้นรวมทั้งเป็นการมีการจัดรถบรรทุกน้ำค่ะแล้วก็ยานพาหนะในการขนย้ายพี่น้องประชาชนรวมไปถึงทรัพย์สินเพื่อเป็นการอพยพเข้ามายังสถานที่ที่จะรับผู้ประสบภัยค่ะในส่วนของการดำเนินคดีต่อกับผู้ประกอบการโกดังเก็บประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟนั้นนะคะจะมีการเก็บหลักฐานมีการสอบสวนเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนตามลำดับรวมถึงกรณีร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการที่จำหน่ายประทัดและดอกไม้ไฟซึ่งก่อนเดือนรอมฎอนนะคะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้งดแล้วก็ให้มีการตรวจสอบรวมไปถึงได้ดำเนินการมาตลอดหลังจากนี้จะต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นให้มีความถูกต้องให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นของประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟหากมีครอบครองมีการเคลื่อนย้ายมีการจำหน่ายอย่างผิดกฎหมายอาจจะเกิดความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนได้จึงขอให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
ทั้งนี้ครับได้มีการวางแผนแล้วถึงการช่วยเหลือและพร้อมนำกำลังพลเข้ามารื้อถอนและพร้อมสร้างให้สามารถเข้าอยู่ได้เลยแต่ขณะนี้ยังไม่ได้เรียบร้อยเพราะอาจมีเศษของประทัดและดอกไม้ไฟที่ยังไม่ระเบิดจึงต้องใช้เวลาทั้งนี้ความสูญเสียมีเยอะพอสมควรจึงต้องเก็บรายละเอียดให้มากและเชื่อว่าอีก สองถึงสาม วันหากเจ้าหน้าที่ได้เก็บและตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาฟื้นฟูได้ โดยนำทหารช่างและยุทโธปกรณ์ของกองพลทหารราบที่ สิบห้า กองพลพัฒนาที่ สี่ มารื้อถอนซากสิ่งก่อสร้างโดยเร็วก่อนพร้อมปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้ครับจากนั้นแม่ทัพภาคที่ สี่ และคณะไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุโกดังเก็บประทัดและดอกไม้ไฟระเบิดที่ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวนสิบรายมีทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุทั้งนี้ได้สอบถามอาการพร้อมสร้างขวัญและเยียวยาจิตใจทั้งนี้ทุกส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนยังได้ระดมสรรพกำลังร่วมกันบริจาคโลหิตและตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้ความช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุดังกล่าวรวมทั้งยังได้เตรียมการวางแผนในการช่วยเหลือฟื้นฟูซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักของผู้ประสบภัยสำหรับสาเหตุของการเกิดระเบิดครับอยู่ในระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลต่อไปครับ
นอกจากนี้นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง นะคะสำนักงานพัฒนาภาคสี่ค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สิบห้า นายค่ะมีรยบตรวจการหนึ่งคันนะคะรถผลิตน้ำประปาสนามหนึ่งคันรถลากจูงหนึ่งคันแล้วก็รถขุดตักหนึ่งคันเข้าไปในพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุระเบิดภายในโกดังเก็บพลุประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟในพื้นที่ของตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกโดยทำการผลิตน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพัน ขวดค่ะเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็สนับสนุนให้กับกองอำนวยการนะคะสำหรับรถขุดตักค่ะยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้เนื่องจากว่าต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาสำรวจพื้นที่ก่อนเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานในพื้นที่ที่เกิดเหตุให้เรียบร้อยเสียก่อนจึงสามารถเข้าไปดำเนินการในการช่วยเหลือได้ค่ะ